สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังมองหาบ้านสวยสไตล์มินิมอลในจังหวัดราชบุรี ทางเราขอแนะนำหลังนี้เลยค่ะ บ้านสวยบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวา เรามาชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ เปิดประตูมาเราจะเจอกับห้องโถง ทางด้านขวามือจะเป็นห้องครัว ตกแต่งสไตล์มินิมอล ห้องครัวของเราสะอาดกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาชมในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งกว้างใหญ่น่ารักสุดๆเลยนะคะ ถัดมาห้องนอนที่สอง ห้องนี้มีหน้าต่างกระจก มองเห็นวิวข้างนอกบ้านได้ค่ะ ถัดจากห้องนอนที่สองจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำของเราใหญ่กว้างขวางสะอาดและน่ารักสุดๆเลยนะ ขอแวะถ่ายรูปนิดนึงนะ ห้องสุดท้ายเป็นห้องนอนที่สาม ห้องนอนกว้าง ใหญ่สะอาด เห็นวิวหน้าบ้านด้วยนะคะ ที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เปิดกระจกจากห้องนอนที่สาม เราจะเห็นห้องรับรอง ห้องรับรองของเราจะแยกออกจากตัวบ้านนะคะ ด้านในห้องรับรอง ใหญ่กว้างขวางสะอาด และมีห้องน้ำในตัว สะดวกสุดๆเลยนะคะ มาชมบรรยากาศรอบๆบ้านกันค่ะ อย่าลืมนะคะ บริษัท FT 74 Property จำกัด รับฝากซื้อขายให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท และรับโปรโมทรีวิวโฆษณาสื่อต่างๆทุกช่องทาง หากคุณลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามานะ